แก่นแท้ดาบ จงไป หนีเร็ว
นั่นมันอะไรกัน มันสามารถทำลายค่ายกลซิงลั่วของข้าได้งั้นหรอ
มีวิชาอะไรอีกก็ใช้มาให้หมดเถอะ
ฮึ แม้เจ้าจะรอดจากคลื่นเสียงไปได้ แล้วไงล่ะ กรงเล็บของหมาป่าฟ้าปีศาจ เจ้าจะหนีไปได้อีกหรือไม่ จู่โจมมันซะ
สัตว์เดรัจฉาน กล้าก่อความวุ่นวายต่อหน้าข้าอย่างนั้นหรือ
หมาป่าฟ้าปีศาจ เจ้าเป็นอะไรไป ฆ่ามันสิ
หมาที่ดีไม่กัดคน กระหม่อมคิดว่าองค์ชายสองควรเรียนรู้จากสัตว์เลี้ยงของพระองค์สักหน่อยนะ
ไอ้ขยะ ไม่มีเหตุผลที่จะให้เจ้ามีชีวิตอยู่อีกต่อไป เจ้ามีฝีมือใช้ได้นี่ แต่ข้านั้นออกศึกไปยังแดนใต้ตั้งแต่10 ขวบ สังหารอสูรร้ายมากกว่าหมื่น ตัดรากมานับไม่ถ้วน ตอนนี้ข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตแห่งเต่าแล้ว ข้าลงมือเองแท้ๆยังกำจัดเจ้าไม่ได้งั้นหรอ
น้องสอง ยายต้องไปเอาเรื่องกับคนชั้นต่ำเช่นนี้
พี่ใหญ่
เจ้าเองก็เป็นองค์ชายของราชวงศ์ แต่กลับถูกยั่วยุจนเสียท่าต่อหน้าสาธารณชน ทำให้ราชวงศ์ต้องอับอาย มันน่าละอายจริงๆ
ท่านจะเข้ามายุ่งเรื่องนี้ด้วยงั้นหรอ
อย่าเข้าใจผิดไป ข้าก็แค่คิดถึงชื่อเสียงของน้องสอง องค์ชายเล่นงานสามัญชนกลางถนน ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไป มันคงดูไม่ดีเท่าไหร่
ฮึ เด็กโสโครก พวกเราไปกันเถอะ
อาจารย์ชู ได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน ไม่ทราบว่าท่านจะให้เกียรติมาพักที่จวนของข้าสักหน่อยได้หรือไม่ องค์ชายใหญ่คิดจะเล่นบทคนดีแล้วใช้โอกาสนี้เพื่อผูกมัดข้าหรอ ขออภัย ข้าไม่สนใจละครชิงอำนาจของพวกท่าน
พี่ใหญ่ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เห็นค่าน้ำใจของพี่เลยนะ อย่าพยายามเอาใจคนที่ไม่เห็นค่าของท่านเลย
น่าเสียดายจริงๆ อาจารย์ชู เชิญตามสบายเถอะ พวกเราไปกันเถอะ
พี่ใหญ่ ต่อให้พี่อยากรวบรวมอำนาจ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาคนไร้ค่าอย่างชูยี่หรอก
เจ้าหมายความว่าอะไร
เขาทั้งล่วงเกินข้าและยังทำให้ท่านขายหน้า ทำไมไม่ให้ข้าปลิดชีวิตเขาไปเลยล่ะ อย่างน้อยพวกเราจะได้สบายใจขึ้น
ช่างเถอะ ข้านำหัวใจฝากไว้กับจันทรา แต่กลับพบว่าจันทราส่องแสงลงร่องน้ำ
ชูยี่ หลังงานเลี้ยงจบ ข้าจะเอาชีวิตเจ้า องค์หญิงใหญ่เสด็จ โอ้ ท่านป้า ไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วัน ท่านดูเด็กลงไปอีกนะ
หลบไป ข้าไม่มีเวลามาเสียเวลากับเจ้าหรอก
ท่าน
อาจารย์ชู เชิญเข้าไปด้านในเถอะ ข้ามีเรื่องจะพูดกับท่าน
ที่แท้เจ้าหมอนี่มีองค์หญิงใหญ่หนุนหลังอยู่ มิน่าถึงได้โอหังนัก
องค์หญิงซีเย่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
วันนี้ท่านก่อเรื่องใหญ่ในงานเลี้ยง ข่าวนี้ต้องไปถึงหูจักรพรรดิฉินแน่นอน เขาเป็นคนใจแคบมาตลอด ถ้าท่านล่วงเกินองค์ชายก็เหมือนตบหน้าเขา ทางที่ดีท่านควรออกจากเมืองหลวงไปก่อนเพื่อเลี่ยงปัญหา
เจ้ากังวลเกินไป จักรพรรดิฉินยังทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ก็ได้ ในเมื่อท่านมั่นใจขนาดนี้ ข้าก็จะไม่พูดอะไรแล้ว อ้อ จริงสิ สิ่งนี้เป็นของที่เจ้าสำนักคนเก่าสั่งให้ข้านำมาให้ท่าน บอกว่าให้ท่านรับไว้ให้ได้
แร่อัคคีสุดขั้ว นี่เป็นของดีสำหรับการหลอมอาวุธเลยนะ
หวังว่าจะช่วยท่านได้นะ
เอามาทำแก่นแท้ของดาบถือว่าดีที่สุดเลย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ